ขวดน้ำครับถ้าเราคว่ำแล้วเนี่ยมันมีฝาปิดอยู่มันก็เลยน้ำไม่หกใช่ไหมล่ะครับแต่ เราไม่อยากใช้ฝาละครับเพราะวันนี้เราจะใช้ทิชชู่แทนฝาขวดน้ำแหละครับเราเห็นคลิปใน TikTok เยอะแล้วนะครับแต่วันนี้เราจะมาลองทำให้ดูกันจริงๆว่ามันทำได้จริงๆหรือเปล่าและความลับของมันคืออะไรกันล่ะครับบอกได้คำเดียวว่าต้องดูให้จบคลิปถึงจะรู้ความลับนะครับ สวัสดีครับผมพลครับและนี่คือ SaySci ครับกับการทดลองในบ้านของเราวันนี้ครับวันนี้นะฮะเราจะมาทดลองเรื่องของขวดน้ำที่จะไม่หกนะครับโดยใช้แค่ทิชชู่แผ่นเดียวตรงนี้เลยนะครับแต่ทิชชู่แผ่นเดียวตรงนี้ผมพับสองทบนะนะฮะสิ่งที่เราต้องมีคืออะไรครับขวดน้ำที่เราโยนฝาทิ้งไปแล้วนะฮะและนี่ครับผมเติมน้ำจนเต็มเลยนะเดี๋ยวผมไปหยิบกล้องอีกตัวหนึ่งมาก่อนขวดน้ำตัวนี้นะครับเราจะเติมให้มันเต็มขวดแต่เราจะทำให้มันเต็มจนมันปริ่มเลยละครับนี่เห็นป่ะ เนี่ยฮะเห็นไหมฮะเต็มจนปริ่มเลยนะฮะและการทดลองนี้ครับจะต้องมีทิชชู่หนึ่งแผ่นด้วยนะครับเราก็แค่เอาทิชชู่นะฮะปิดทับฝาขวดน้ำแบบนี้เลยอ่า เรียบร้อยฮะตรงนี้นะครับเราเอาทิชชู่เนี่ยปิดฝาขวดน้ำแล้วเรากดให้มันแน่นนิดนึงนะจากนั้นครับเราเนี่ยค่อยๆนะฮะฉีกนะครับผมตัวทิชชู่ตรงนี้นะฮะ ให้มันเอาเฉพาะตัวที่มันติดกับฝาปากขวดเนี่ยฮะเนี่ยเอาให้มันเหลือน้อยที่สุดเนี่ยฮะที่มันยังพอปิดได้ทั้งหมดนะครับผมเอาละครับตอนนี้ครับทิชชู่ครับปิดฝาขวดน้ำแบบนี้แล้วนะฮะนี่ปิดแค่นี้เลยนะฮะเราจะมาคว่ำขวดน้ำดูกันว่ามันจะร่วงไม่ร่วงนะฮะตื่นเต้นเหมือนกันแต่ก่อนที่เราจะไปรู้กันครับ YouTube บอกว่าคนที่ติดตามผมเนี่ยน้อยมากๆถ้าเทียบกับคนดูนี่ข้างล่างนี้เลยนะเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับช่วยกันกดติดตามหน่อยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปที่เราจะมาสรุปให้ง่ายเลยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องรอบตัวหรือการทดลองง่ายๆแบบนี้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงเอาละครับความแล้วนะฮะหนึ่ง สองสาม นี่ไม่หกโอ้ my god สุดยอดนะฮะ นี่คือ ยังอยู่ดีนะครับโอเค ไม่หกครับ รอดตายไปหนึ่งวันครับ <laughs> นึกว่าต้องถูห้องซะแล้วนะฮะโอเคมันไม่หกครับแต่มันเกิดขึ้นได้ยังไงล่ะครับไอตัวการทดลองตรงนี้เนี่ยที่น้ำมันไม่หกแบบนี้ล่ะฮะมันเกิดขึ้นได้ยังไงกันแน่นะครับนี่แล้วถามว่าผมติดกาวกับขวดน้ำนี้หรือเปล่านะฮะนี่ผมเปิดให้ดูเลยนะฮะ นี่ เปิดออกมาง่ายๆแบบนี้เลยนะฮะ โยนไปปุ๊บแล้วเทให้ดูครับ นี่นะฮะ ผมต้องเช็ดอีกเททำไมวะเนี่ยคราวนี้ตัวนี้ครับความลับของมันคืออะไรมันมีกาวหรือเปล่ามันมีแผ่นใสๆปิดอยู่หรือเปล่าไม่ใช่เลยครับแต่ความลับของเราครับมันอยู่ที่ตรงนี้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 เต็มไปหมดเลยล่ะครับเพราะมันคืออากาศละฮะอากาศนะครับที่มันอยู่รอบตัวเราเลยและมันมีผลกับขวดน้ำตรงนี้และทิชชู่ที่มันกำลังปิดฝามันอยู่นั่นเองแหละครับทิชชู่เนี่ยมันดูดซึมน้ำได้ฮะคราวนี้พอเราปิดไปแล้วจะสังเกตว่าน้ำเนี่ยมันซึมเข้ามาในทิชชู่เลยฮะของเหลวที่อยู่ในขวดฮะมันค่อยๆไหลออกมา คราวนี้ครับมันก็จะมีเรื่องของความดันอากาศ อันนี้นะครับคราวนี้ผมจะลองดูแบบไม่เต็มขวดนะ แต่ว่ามันจะต้องเพิ่มขั้นตอนนิดนึงนะฮะ เมื่อกี้น้ำเต็มขวดใช่ไหมโอเค ตอนนี้ครับอากาศที่มันอยู่ในขวดกับอากาศข้างนอกเนี่ยมีความดันอากาศเท่ากันครับ แต่พอผมปิดฝาด้วยทิชชู่แล้วนะฮะ และผมคว่ำมันมาแบบนี้ฮะ นี่อันนี้คือผมคว่ำแล้วนะ เสร็จปุ๊บครับเกิดอะไรขึ้นฮะ ทิชชู่มันดูดน้ำเข้าไปใช่ไหมฮะ ทิชชู่มันดูดน้ำเข้าไปแปลว่าน้ำเนี่ยมันได้ไหลออกมาแล้วซึมเข้าไปในกระดาษทิชชู่เรียบร้อยแล้วครับ คราวนี้ฮะเดี๋ยวผมจะลองดูนะฮะ ผมจะลองกดไว้ตรงนี้แล้วเอาขอบทิชชู่ออกก่อนนะ นี่อ่ะโอเค ตอนนี้ผมเอาขอบทิชชู่ออกหมดแล้วนะฮะ แล้วเราจะคว่ำกันแบบนี้ครับ มันก็ยังคงสามารถทำได้อยู่เหมือนกัน ก็คือน้ำไม่ไหลออกมาจากขวดเหมือนกันนะครับผม แต่เมื่อปริมาณของน้ำลดลงปริมาณของอากาศมันยังเท่าเดิมอยู่แหละครับ กลายเป็นว่าความดันอากาศภายนอกขวดเนี่ยมันมากกว่าภายในขวด และด้วยความดันอากาศที่มันมากกว่านั่นเองครับทำให้มันเอาชนะความดันที่อยู่ในขวดได้ และมันก็ดันทำให้น้ำเนี่ยมันไม่ไหลออกมาได้ จากเรื่องของความดันอากาศนั่นเองแหละครับและนี่คือความมหัศจรรย์ของขวดน้ำที่น้ำไม่หก เพราะนี่คือเรื่องของวิทยาศาสตร์ที่มันอยู่รอบตัวเราไม่ว่าจะเป็นในชีวิตประจำวันหรือแม้กระทั่งในคลิปไวรัลที่เราเห็นใน TikTok หรือใน YouTube และมันสามารถอธิบายได้อย่างง่ายๆด้วยหลักวิทยาศาสตร์แบบที่ผมทำวันนี้แหละครับ เพราะฉะนั้นถ้าชอบคลิปแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับพวกเรากลมๆข้างล่างนี้เลยครับ และดู สอง คลิปนี้ครับ ข้างบนคือ playlist ของรายการที่เราจะอธิบายการทดลองทั้งหมดให้ง่ายที่สุด และข้างล่างคือคลิปที่ YouTube คิดว่าคุณควรดูจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมดูนะครับสำหรับวันนี้ผมพลจาก SaySci และนี่คือการทดลองในบ้านขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ